เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ที่กดติดตามนะคะ และก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าเสมอมานะคะ น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ขอนะคะ เปิดคลิปเป็นฉลอง 5,000 ซับนะคะสำหรับผู้ติดตามของน้องจ๊ะจ๋านะคะระหว่างและก็ระยะทำช่องมานะคะ 6 เดือนนะคะ คือมีผู้ติดตามตอนนี้ 5,000 ซับแล้ว วันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็ นะคะ ขอพิเศษหน่อยนะคะ ก็ขอจะมารีวิวรวมรุ่นนะคะให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็น SUV รถตู้ รถเก๋งรถกระบะนะคะ วันนี้ก็ขอ เรียวคลิปให้ดูเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ก็อยู่ในส่วนของโซนรถ โตโยต้านะคะ Fortuner นะคะ หรือว่ารถ PPV นะคะ 7 ที่นั่ง บอกไว้เลยว่ามาเป็นคลังจริง ๆนะคะ คือสวยมากนะคะ สวยมากคลิป รถนะคะ เยอะแล้วก็มีให้เลือกเยอะมากนะคะสำหรับ คลิปฉลอง 5,000 ซับของน้องจ๊ะจ๋าวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ รายคันกันเลยนะคะ แต่ละคันราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ที่มาที่ไปของรถนะคะ ที่นี่มาจากไหนเป็นยังไงทำไมถึงหาได้เยอะขนาดนี้นะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้เลยนะอ่ะแม้กระทั่ง Legender นะคะของเราก็มีมาเหมือนกัน นะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าขอเริ่มต้นนะคะ จากคันสีขาวเลยแล้วกันนะคะ ไม่พูดเยอะนะคะ ก็คือเป็นรถ demo นะคะปลดประจำการมาจากป้ายแดงนะคะ ไมล์หลักร้อยนะคะ ไมล์หลักร้อยบอกไว้เลยว่าไม่ต้องรอรถนะคะ ไม่ต้องรอรถเลยนะคะ เข้ามาพร้อมเอกสารจัดไฟแนนซ์สามารถซื้อได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner รุ่น Legender นะคะ ปี 2020 นะคะ คันนี้ก็มาอยู่ ราคาอยู่ที่ 1,570,000 บาทนะคะ 1,570,000 บาทสำหรับรถ Toyota Legender คันนี้นะคะ เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ แบบ PPV นั่นเองนะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ บอกไว้เลยใครสนใจห้ามพลาดนะคะ สนใจติดต่ออยากเป็นเจ้าของอยากได้รถนะคะ ครอบครัวแต่ว่าไม่อยากใช้เงินดาวน์นะคะ ตรงนี้ก็สามารถจัดให้ลูกค้าได้เช่นกันนะคะ มาดูภายในกันนะคะ Legender นะคะทำไมราคาตั้งถึง1.5 ล้านนะคะ มาดูภายใน นี่คือสภาพภายในนะคะ โหกลิ่นใหม่มากนะคะ สภาพสวยเดิมทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆ ลูกเล่นภายในความหรูหราสมราคาสมฐานะนะคะ คันนี้บอกไว้เลยว่าใครมีไปขับนะคะ ใครได้เป็นเจ้าของนะคะ ทำให้ตัวเองดูดีนะขับดูดีมีสไตล์นะคะสมฐานะแน่นอนไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะในส่วนของจอนี่นะคะแล้วก็ฟังก์ชันระบบแอร์ระบบเกียร์ระบบวิทยุนะคะระบบฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น cruise control นะคะระบบป้องกันออกนอกเลนนะคะหรือว่าเซ็นเซอร์รอบคันตัวนี้ก็ตอบโจทย์มาทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับ Toyota Fortuner นะคะน้องๆป้ายแดงนะคะเพราะว่าเป็นรถ demo นั่นเองนะคะ รถยังไม่ได้ผ่าน เจ้าของมานะคะรถคันนี้ยังไม่ผ่านเจ้าของมานะเป็นรถที่ปลดประจำการนะคะที่ตั้งโชว์ในโชว์รูมนั่นเองนะคะอันนี้คือสภาพรถสวยๆใหม่ๆเลยนะคะใครสนใจใครอยากได้อยากเป็นเจ้าของรถToyota Fortuner Legender นะคะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรามีให้นะคะตอนนี้เหลือไม่กี่คันแล้วนะคะเหลือไม่กี่คันแล้วเพราะว่ามาไวไปไวนะคะลูกค้ามาเห็นปุ๊บไม่ต้อง รอรถนะคะเอกสารครบนะคะหรือบัตรประชาชน1ใบสามารถจัดไฟแนนซ์นะคะฟรีดาวน์ได้เลยขึ้นอยู่กับเครดิตแล้วก็ รายได้ของลูกค้านะคะ อันนี้คือจะเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ เป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะคะนี่คือสภาพรถภายในนะคะ สวยมากนะคะสำหรับคนที่กำลังต้องการและมองหารถนะคะ Toyota นะคะ Fortuner หรือว่ารถ PPV นะคะของเรามีนะคะแม้กระทั่งหน้าแชมป์นะคะตอนนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ FC ของน้องจ๊ะจ๋าทุกท่านเลยนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาแล้วก็เชื่อมั่นบริษัทเพชรยนต์นะคะวันนี้ก็ อยากให้ลูกค้าทุกท่านที่กำลังวางแผนจะซื้อรถมือสองนะคะ1คันนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเลือกซื้อที่ไหนนะคะอยากมั่นใจอยากเชื่อใจก็ที่จ๊ะจ๋ามีให้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย68นะคะก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีแล้วก็ในส่วนของ คันถัดมานะคะอยากนำเสนอเหมือนกันเป็นสีหายากนะคะเป็นสีหายากนานๆเข้ามาทีนึงนะคะสำหรับ Toyota นะคะ Fortuner ตัวนี้เป็นไม่ใช่รุ่น Legender นะคะเป็นตัว Fortuner นะคะ รุ่น 2.4 ตัว V นะคะคันนี้เป็นปี 2018 ราคาขายอยู่ที่ 975,000 บาทนะคะสภาพสวยเดิมนะคะคันนี้บอกไว้เลยว่านะคะรายได้ลูกค้านะคะ 50,000 บาทนะคะ 50,000 บาทซื้อคนเดียวจบเลยนะคะหรือว่ารายได้ไม่พอก็สามารถร่วมรายได้ได้นะคะในกรณีไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ คันนี้ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 130,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรงนี้ก็ในส่วนของ ไฟหน้านะคะ ของเขาจะดูสวยงามมากเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ บอกไว้เลยว่าที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ รายละเอียดต่างๆ อาจจะไม่แน่นสักเท่าไหร่นะคะ แต่พยายามให้ดูนะคะ ความสวยความเดิมของรถของเราที่มีนะคะ ในขณะนี้นะคะอ่ะคำถามต่อมานะคะ ถามเยอะมากนะคะว่า รถนะคะ Fortuner รถ PPV ของบริษัทเพชรยนต์เนี่ย มาจากไหนนะคะ มาจากไหนแล้วไปทำยังไงถึงได้มาเยอะขนาดนี้นะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ อย่างเช่นหน้าโฉมนี้นะคะ หน้าโฉมนี้นะคะจะเป็นโฉมปี 2016 นะคะ เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ ตัว V นะคะ ก็คือเป็นรถปลดประจำการจากหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นธนาคารนะคะธกส ธอส หรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ที่ใช้รถนะคะของ Fortuner ก็คือบอกไว้เลยว่าเป็นรถประจำตำแหน่งหรือรถ ประจำหน่วยงานนั่นเองนะคะ ก็คือ พอหมดสัญญาเช่าเนี่ยนะคะ ในระยะเวลา 4 ปีนะคะ ทางบริษัททางให้เช่าเนี่ยเขาก็จะทำการปลดประจำการมา เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อดีของรถเช่าก็คือรถจะ ไม่ช้ำนะคะ เพราะว่าจะมีการเช็คระยะเช็คศูนย์ดูแลนะคะ ตลอดระยะเวลาที่เช่านะคะ เพราะว่าจะระบุอยู่ในสัญญาอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็บอกให้ลูกค้าชัดๆไปเลยนะคะ สภาพสวยเดิมมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ สเปคฟังก์ชันของปี 2016 นะคะ ตัวนี้เป็น เฉพาะตัวอยู่แล้วนะคะ ก็คือใครสนใจใครอยากได้นะคะ ใครอยากได้ก็ เข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ เพราะว่า ราคานะคะ ตัวนี้ราคาสามารถจับต้องได้นะคะ ราคาสามารถจับต้องได้นะคะสำหรับ Toyota Fortuner ปี 2016 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 869,000 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่แค่ 869,000 นะคะ ได้รถ Fortuner นะคะ ได้เลยนะตัวนี้ รถสวยๆแบบนี้นะคะ บอกไว้เลยว่า มีให้เลือกเยอะแล้วก็ มั่นใจได้ในการคัดรถนะคะ แต่ละคันเข้ามาของบริษัทเพชรยนต์เนี่ยนะคะ ลูกค้าบอกว่าตอนนี้ปักหมุดไว้แล้วมี plan ที่จะซื้อรถโตโยต้านะคะ Fortuner ไว้ใช้ในครอบครัวสักหนึ่งคัน แต่ว่ายังมองหาที่ไหนไม่ถูกใจมาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะจ๊ะจ๋าแนะนำเลย เพราะว่าหนึ่งเลยมีตัวเลือกให้เยอะนะคะ เพราะว่าตอนนี้น่าจะมีมากกว่า 35 คันนะคะสำหรับ Fortuner ล้วนๆเลยนะคะ ชอบฟังก์ชันปีไหนนะคะ ทะเบียนอะไรนะคะ งบ เราไหวที่เท่าไหร่นะคะ ปัญหาตรงนี้เรานำมาคุยกันได้ สามารถเจรจาต่อรอง หาทางช่วยกันผลักดันให้ลูกค้ามีรถไปขับไว้ใช้งานนะคะ คันถัดมานะคะ คันนี้ที่อยู่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2016 เช่นกัน คันนี้ราคาอยู่ที่ 849,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนแค่เดือนละ 16,000 บาท ในกรณีลูกค้าไม่ใช้เงินออกรถนะคะสำหรับคันนี้นะคะโฉมปี 2016 นะคะ คันนี้ไม่อยู่ที่นะคะ เท่าไหร่เอ่ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะตอนนี้ยังไม่ได้เขียนบอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคันนี้ที่เท่าไหร่ คันนี้มาอยู่ที่ 182,000อ่ะ ขออภัยค่ะ 180,219 กิโลเมตรนะคะ คันนี้อ่ะมาดูก่อนว่าฟังก์ชันปี 2016 นี่เป็นยังไงนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะให้ดูภายในนะคะ บางคันแล้วกันนะคะ จะได้ไปไวๆ แล้วก็ไปดูภายนอกแต่ละคันราคาต่างกันตรงไหนเนาะ เรามาต่อกันเลยนะคะสำหรับภายในนะคะ นี่คือสภาพภายในนะคะของปี 2016 นะคะ ก็คือจะได้ในส่วนของเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ปุ่ม Eco Mode ปุ่ม Power Mode นะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ได้ Engine Start นะแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระจกอัตโนมัติทั้ง 4 บานนะคะ ปุ่ม central lock ทุกอย่างนะคะ ตรงนี้ฟังก์ชันนะคะ ครบครันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ภายในก็จะเป็นไฟ LED นะคะ นี่ไม่ธรรมดาเลยสำหรับฟังก์ชันภายในของปี 2016 นะคะ แล้วก็ในส่วนของ นี่นะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับปี 2016 ก็คือจะได้นะคะช่องแอร์ด้านบนนะคะ ตรง headroom นะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างตรงนี้ก็เป็น LED เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่นะคะ คนที่มีครอบครัวใหญ่แล้วก็ชอบไปเที่ยวมาไหนนะคะ ไปไหนมาไหนแบบครอบครัว นะคะ Fortuner นะคะ ปี 2016 เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เช่นกันนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลย เราไม่ต้องใช้เงินดาวน์ รถนะคะ เราไม่ต้องใช้เงินดาวน์รถ แล้วก็ผ่อนแค่ 16,000 นิดๆนะคะ ตรงนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆครอบครัวได้เลยนะคะ แล้วก็พิเศษก็คือได้รถ เกรด A ได้รถที่มี story ที่มาที่ไปสามารถตรวจสอบได้หมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเราย้อมแมวขาย ไม่ต้องเราโกหก ไม่ต้องกลัวเราโกหกลูกค้านะคะ ตรงนี้นะคะไม่มีแน่นอน ไม่โกหกลูกค้าแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งของ PPV นะคะสำหรับรถ Toyota นะคะ Fortuner พูดตรงๆเลยว่ามันเยอะจริงๆนะคะ ลูกค้าเยอะจริงๆ เยอะจนแบบว่าถ้าจะให้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวทีละคันเป็นครั้งตอนนี้ ก็คืออาจจะกลัวท่านผู้ชมเบื่อนะคะ กลัวท่านผู้ชมเบื่อ เดี๋ยวเราไปดู รุ่นอื่นกันบ้างนะคะอ่ะ อย่างเช่นคันนี้นะคะ เป็น Toyota Fortuner หน้าแชมป์นะคะ ตัวนี้นะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ รถของเราจอดในร่มทุกคันจะมีแม่บ้านนะคะทำความสะอาดดูแลแบบนี้ให้ทุกวันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Fortuner นะคะ ราคาไม่ถึง 600,000 นะ เป็นปี 2010 เท่าไหร่เอ่ย นะคะ ปี 2013 นะคะ เป็นตัว 3.0 ตัว V ขับ 2 ราคาไม่ถึง 600,000 นะคะ อยู่ที่ 599,000 นะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมๆจากโรงงานนะ ใครอยากได้หน้าแชมป์ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันทะเบียนนี้นะคะ ชอบคันไหนแคปมาเลยนะคะ ยังว่างอยู่นะคะ ยังว่างอยู่ ใครตามหาหน้าแชมป์อยู่นะคะ ราคา 599,000 ผ่อนเดือนละ 12,000 บาทเองนะคะ ผ่อนเดือนละ 12,000 บาทเองนะคะตัวนี้ ภายในกริบมากนะคะสำหรับ Fortuner หน้าแชมป์คันนี้ โอ้โห สวยจริงๆนะคะ ภายในสี ครีมนะคะ แต่คันนี้เป็นขับ 2 นะ คันนี้เป็นขับ 2ใครเห็นคลิปที่ นะคะน้องจ๊ะจ๋ารีวิวก็เข้ามาดูได้นะคะ ตัวจริงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ราคา 599,000 บาทนะคะ สภาพเกรด A รถทุกคันที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะถัดมานะคะ MU-X ของเราก็มีนะคะ MU-X ของเราก็มีเหมือนกันสำหรับคันนี้ หลุดจองนะคะ ตัวนี้หลุดจองนะคะ สภาพสวยมากนะคะ ตัวนี้รายละเอียดข้อมูล อ่ะขออภัยค่ะ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ติดจองนะขออภัยค่ะนั้นคันนั้นไปแล้วนะคะคันนี้นะคะ ราคายังไม่มานะคะ เป็นรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะคะสำหรับ MU-X คันนี้นะคะ เดี๋ยวลูกค้าคนไหนสนใจที่เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋ารีวิวไว้ตรงนี้ก็คือ แคปหน้าจอแล้วก็ทักเข้ามาในลิงก์ไลน์ที่น้องจ๊ะจ๋าให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ สามารถทักแชทเข้ามาคุยรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนยอดจัดไม่ต้องกังวลนะคะ จัดได้เต็มนะคะได้ฟรีดาวน์แน่นอนขอเพียงว่าเครดิตปกติ แล้วก็รายได้ 2 เท่าของค่างวด เท่านี้สามารถฟรีดาวน์ได้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะ คันถัดมานะคะสำหรับ Honda Mu X Toyota Honda Mu X มาจากไหนก่อน Isuzu Mu X นะคะ ตัวนี้ก็เป็นปี 2014 นะคะ ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ คันนี้ก็สภาพสวยสมบูรณ์แบบเหมือนกันนะ สีหายากนะคะ ราคา 689,000 บาท เป็นเครื่อง 3.0 นะคะ ดีเซลนั่นเองนะคะ ใครชื่นชอบในส่วนของตระกูล m ิ X นะคะ ของเราก็มีให้เลือกให้ชมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ถัดมาเลยก็จะมีในส่วนของ กระบะนะคะนี่เลยนะคะ กระบะเนี่ยบอกไว้เลยว่าขายดี นะคะ ขายดีมากสำหรับ Toyota V Revo นะคะ ปี 2016 ตัว 2.8 ตัว G คันนี้สีขาว เป็นตัว P Runner นะคะ ราคา 489,000 ไมล์วิ่งแค่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็ได้รถสภาพสวยๆ คันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีรีวิวรายคันไปไว้ให้เรียบร้อย ใครชื่นชอบใครสนใจก็มาดูได้นะคะ แล้วก็ถัดมาเลยนะคะสำหรับ นาวาร่านะคะ อันนี้เลยก็เป็นพระเอกของช่องน้องจ๊ะจ๋าเหมือนกันนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าตัว Black Edition นะคะ ตอนนี้บอกไว้เลยมีอยู่ 3 สี มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีดำนะคะ 4 ประตูตอนนี้เหลืออยู่แค่ 2 คันนะคะ แล้วก็แคปนะคะ ถ้าเป็นแคปเหลือ 4 คันนะคะ บอกไว้เลยลูกค้าคนไหนที่เป็นแฟนคลับนาวาร่านะคะ ที่กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋าอยู่ ห้ามพลาดเลยจริงๆ แล้วก็ในส่วนของ ราคานะคะ ไม่ถึง 500,000 นะคะ แล้วก็ไมล์นะคะ 4 คันที่จอดอยู่ด้านนี้นะคะ ที่เห็นนะคะ ตรงนี้ก็คือไมล์แต่ละคันไม่ถึง แสนนะคะ เป็นไมล์หลักหมื่นทั้งหมดเลยนะคะสำหรับ นาวาร่า Black Edition นะคะ บอกไว้ก่อนว่าเป็นไมล์แท้ด้วยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม แล้วเป็นไมล์ที่ไม่เคยผ่านการกอไมล์กับสีนะคะ อันนี้ใครที่เป็น FC นาวาร่าอยู่ห้ามพลาดเลย ต้องกดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋าไว้เลยนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย เดี๋ยวจะพลาดการรีวิวรถเข้าใหม่ของน้องจ๊ะจ๋านั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของรถเข้าใหม่เหมือนกันนะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ สีขาวนะคะ เป็นตัวปี 2017 ราคา 519,000 บาท ไมล์วิ่งน้อยนะคะ คันนี้เป็นหน้านะคะโฉมปี 2017 แล้วนะคะ หน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะ คันนี้ สนใจนะคะ น่าสนใจมากเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ 1.9 นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 ตัว Z นะคะ ตัว Z ก็คือจะเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ ภายในตัว Z จะเป็นยังไงนะคะ ก็เลยหนึ่งเลยนะคะ จะได้ในส่วนของจอนี่นะคะ จอนี่นะพวงมาลัยมัลตินั่นเอง นี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะ แต่จะได้เป็นเบาะผ้า ตัวนี้เป็นตัวแคปนะคะ แคปเปิดได้นั่นเอง รายละเอียดรายคันเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวให้ดูนะคะ แต่วันนี้ก็คือพาชมคลังนะคะ เปิดคลังรถรวมรุ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของ กระบะนะคะ ตัวนี้กระบะก็จะเป็นในส่วนของแชมป์นะคะ ใครตามหาอยู่ใครอยากเป็นเจ้าของนะแชมป์นะคะ นี่เลยที่เพชรยนต์มีให้นะคะ ใครอยากได้รถสวยๆนะคะ ปีเก่าอยากได้ปีเก่าพ่อชื่นชอบในโฉมที่หายากแล้ว หาไม่มีแล้วนะคะ ก็คือมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เรามีให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ คันนี้แชมป์อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย คันนี้ราคาอยู่ที่ 400,000 นะคะ 435,000 นะคะสำหรับ วิโก้แชมป์คันนี้นะคะ เคยรีวิวรายคันไปไว้แล้วนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ด้านข้างก็ด้านข้างหลังนะคะ ถัดมาก็จะเริ่มนะคะอ่ะสิ้นสุดถึงแถวนี้แล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Revo นะคะ 2.4e นะคะ ปี 2018 485,000 นะคะ ตัวนี้มีแคลรี่บอยให้นะคะ มีแคลรี่บอยให้เป็นตัว 2.4 ตัว E นะ สภาพใหม่ๆ แบบนี้นะคะ ไมล์ 207,000 นะคะ คันนี้ราคา 485,000 ใครสนใจต้องการรีบๆด่วนๆเลยนะคะ เป็นรถปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ TRD Sport Trevo นะคะคันนี้ก็มีนี่เลยนะคะสวยมากเป็นสภาพรถเข้าใหม่ กริบๆเลยนะคะ ชุดแต่ง TRD ทั้งคันนะตัวนี้ ราคายังไม่มาเลยนะคะตัวนี้อยากรีวิวรายคันให้ดูมากเลยแต่เดี๋ยวอันนี้ให้ชมสภาพเผินๆไปก่อนแล้วกันนะแต่ว่ายอม รถคันนี้บอกเลยว่าฟังก์ชันปังมากนะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวรายคันให้ดู นะคะ แล้วก็ในส่วนของนี่นะคะสีเทาดำนะคะตัวนี้ก็มีเช่นกัน นะคะเริ่มจะหมดแรงแล้วตอนนี้นะคะลูกค้าที่ดูมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะอยากดูคันไหนเป็นพิเศษโทรเข้ามาหาเลยนะคะว่ามีรุ่นไหนบ้างที่อยากสนใจที่รอคอยแล้วอยากตามหาและอยากได้นะคะแล้วตอนนี้น้องจ๊ะจ๋าอาจจะรีวิวไม่ทั่วถึงนะคะน้องจ๊ะจ๋ารีวิวไม่ทั่วถึงต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ก็จะพยายามเสิร์ฟแล้วก็จะพยายาม present นะคะให้เห็นรถและคลังนะคะทั้งหมดของบริษัทเพชรยนต์ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกอีโคคาร์นะคะเครื่อง 1.2 GL อย่างเช่นคันนี้เหมือนกันก็เป็น Suzuki Ciaz นะคะปี 2021 นะคะราคา 399,000 ไมล์วิ่งหลักหมื่น 11,000 นะคะคันนี้ไมล์วิ่งน้อยมาก อันนี้เป็นเก๋งนะคะอีโคคาร์เนี่ยซีดานนะคะไม่ว่าจะเป็นอเมร่านะคะราคา 359,000 นะคะตัวนี้ทะเบียนสวยมากเลย 756 นะคะใครอยากได้ต้องการไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีขาวสีดำสีเทาดำนะคะสำหรับอีโคคาร์และเก๋งนะคะตอนนี้น้องจ๊ะจ๋าจะพยายาม present และเสิร์ฟ ให้ลูกค้าดูนะคะอยากให้เห็นมากๆเลยตรงนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดีนำเสนอจริงๆแต่นะคะถ้าวันนี้นะคะคลิปนี้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวไว้ไม่หมดก็นะคะให้ลูกค้า add ไลน์ลิงก์นะคะจิ้มลิงก์เข้ามาเลยที่ไลน์แอดนะคะก็ พูดคุยทักทายกันเข้ามาเลยนะคะบอกว่าดูมาจาก YouTube อยากสอบถามรถรุ่นนั้นนี่โน่นนะคะดูเป็นรุ่นไหนยังไงจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะก็สอบถามกันได้นะคะไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะอ่ะเดินทางมาถึงจะช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นคลิปนะคะน้องจ๊ะจ๋าฉลอง 5,000 ซับนะคะขอบพระคุณแล้วก็ขอบ มีความสุขอย่างมากเลยนะคะดีใจที่น้องจ๊ะจ๋านะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะโดยที่สนใจรถมือสองนะคะของบริษัทเพชรยนต์ที่น้องจ๊ะจ๋าพยายาม present พยายามนำเสนอนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้ดูได้เห็นนะคะชอบไม่ชอบนะคะไม่เป็นไรนะคะแต่สิ่งที่น้องจ๊ะจ๋า present ออกไปเนี่ยก็คือ อยากให้ลูกค้าเข้าใจและมั่นใจในสิ่งที่เราอยากจะมอบให้ลูกค้านะคะประมาณนี้เลย ก็ขอบพระคุณจากใจจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ลูกค้าที่เดินทางจนมาถึงท้ายคลิปนะคะฉลอง 5,000 ซับของน้องจ๊ะจ๋านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอยู่ในโซนเก๋งนะคะวันนี้นะนี่ขอเป็นน้ำย่อยแล้วกันนะคะรอบหน้าจะขอมารีวิวรวมคลังเก๋งให้ดูนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามน้องจ๊ะจ๋าต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ